จริงๆแล้วอะฝังเข็มครั้งแรกมันก็รู้เลยนะเอาจริงนะอ๋อมันแบบนี้เองเหรอมันโล่งเหรออะไรอย่างเงี้ย ลองดูค่ะ ภัคจิราเจริญรัตน์ค่ะอายุ55ค่ะธุรกิจส่วนตัวค่ะ รู้จักปราชญาเพราะว่าน้องสาวค่ะเขามารักษาที่นี่ก่อนทีเนี้ยเขาก็รู้สึกว่าเฮ้ยต้องชวนคุณแม่แล้วก็ตัวเราเนี่ยมาที่นี่แล้วล่ะเพราะว่าเขารักษาแล้วเขาเห็นผลจริงเขาไม่อยากให้เราอะไปรับยาเคมีบ่อยๆเพราะว่าจริงๆแล้วอะเราปอดไม่ค่อยดีปอดชื้นแล้วก็จะไอมาหลายปีแล้วค่ะต้องแอดมิททุกปีต้องแบบ2ครั้ง3ครั้งต้องเข้าไปแอดมิทจะเป็นหวัดบ่อยไอต่อเนื่องไอตลอดทีนี้ก็เลยมาฝังเข็มกับอาจารย์คุณหมอชัยกำแพงค่ะก็ดีขึ้น ก็เลยเริ่มมากันก็คิดว่าทั้งบ้านนะ ใช่ค่ะเรื่องหายใจเนี่ยก็คือก่อนหน้าเนี่ยคือไม่รู้ว่าตัวเองอะด้วยความไอเนอะไอบ่อยไอเกิน100 วันเอางี้ดีกว่าเราก็เลยแบบไม่ไหวแล้วเราก็ไม่รู้ว่าเริ่มต้นอะคือเราอะหายใจไม่สุดระบบการหายใจเราไม่ดีเลยเราหายใจแบบไม่เต็มปอดอะค่ะพอมาเริ่มฝังเข็มแล้วก็อ๋อการหายใจโล่งๆคือแบบนี้เหรอเราก็เลยเริ่มเข้าใจอ๋อมันเป็นแบบนี้นะซึ่งก่อนหน้านี้การหายใจโล่งๆของเรามันจะเกิดหลังจากที่เราไปพ่นยาแล้วเราก็ถึงจะหายใจโล่งได้พอเรามาฝังเข็มอ๋อนี่เราหายใจโล่งได้เองโดยที่เราไม่ต้องไปพ่นยาเหรออะไรเงี้ยก็เลยประทับใจค่ะคิดว่าศาสตร์เนี้ยมันช่วยเราได้จริงแล้วเราก็ไม่ต้องไปแอดมิทเราไม่ต้องพ่นยาเราไม่ต้องได้รับผลจากสเตียรอยด์อ่ะบางทีแบบเรารับสเตียรอยด์มากๆแล้วข้างในเราอ่ะมันไม่โอเคก็เลยคิดว่าอันเนี้ยช่วยเราได้
อาการที่หายใจไม่เต็มปอดหรือหายใจไม่สุดหายใจไม่ลึกแล้วตื่นเช้ามายังมีเพลียๆเนี่ยต้องดูว่าเกิดจากสาเหตุอะไรในทางแผนจีนเนี่ยอวัยวะที่ควบคุมเกี่ยวกับการหายใจจะมี2อวัยวะสำคัญก็คืออวัยวะปอดกับอวัยวะไตเกิดปอดแข็งแรงการหายใจจะหายใจเข้าไปได้จะเก็บลมเข้าไปได้แต่ถ้าเกิดว่าเก็บลมไปแล้วไม่ลึกบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเวลาหายใจเนี่ยมันไม่สุดมันไม่ถึงอันนี้จะเกี่ยวข้องกับไตอันดับแรกก็ต้องมาดูก่อนว่าปอดมีปัญหาไหมไตมีปัญหาไหมหรือการนอนหลับไม่เพียงพอเนี่ยเกิดมาจากไขมันหรือเปล่าหรือบางทีนอนกรนนะครับบางคนหยุดหายใจขณะหลับก็อาจจะทำให้มีอาการหายใจไม่เต็มปอดได้ครับอันดับแรกคือฝังเข็มเพื่อปรับสมดุลปอดปรับสมดุลไตแล้วก็เคลียร์เรื่องของเสมหะที่มันอุดกั้นไขมันที่อยู่ข้างในร่างกายเราร่วมกับการทานสมุนไพรหรือบางรายใช้วิธีการรมยาช่วยได้การรมยาเนี่ยเป็นการใช้กลิ่นบำบัดอย่างหนึ่งซึ่งกลิ่นเนี่ยเขาจะมีกลิ่นหอมเวลาเราดมเข้าไปเราจะรู้สึกผ่อนคลายชี่หรือลมปราณข้างในเราจะมีการโฟลว์ได้มากขึ้นแต่ถ้าเกิดว่าเกิดจากกระบังลมก็สามารถฝังเข็มเพื่อเคลียร์กระบังลมให้กระบังลมเขาขยายได้ดีมากขึ้นรวมถึงบำรุงปอดไปด้วยบำรุงไตไปด้วยได้ครับ
สถานที่นะคะสะอาดยิ่งใหญ่ก็ตื่นตาหรูแล้วก็คนที่เคยมาเขาก็พูดให้ฟังว่าเขาจะมีตังค์จ่ายหรือเปล่าในความเป็นจริงมันก็ไม่ได้แบบเกินเอื้อมนะคะแล้วถ้าซื้อคอร์สกับเขามันก็เฉลี่ยเฉลี่ยมาก็ไม่แพงไม่ได้อวยนะคะ <laughs> สุขภาพเนาะวันหนึ่งเรามานั่งเขียมเรื่องโน้นเรื่องนี้อ่ะเอาจริงๆอ่ะวันหนึ่งถ้าแอดมิดมันก็10,000 กว่าบาทนะใช่ไหมคะแล้วก็ฝังเข็มได้หลายเที่ยวอยู่นะ เราอะไม่เคยรู้ว่าเราอะเวลาหายใจอะเราได้แค่ครึ่งปอดเรามาเริ่มรู้ตัวก็เวลาเราไปนั่งสมาธิเนาะเราก็แบบเฮ้ยต้องหายใจลึกๆเนาะพอเราหายใจลึกๆเราก็เริ่มอ๋อหายใจเต็มปอดมันคือแบบนี้แต่ที่ผ่านมาก็คือว่าความที่ไอด้วยมันไอเป็นหวัดไอเป็นหวัดแล้วเราก็จะแบบเราหายใจนิดเดียวอะแล้วเราก็แบบคงแค่นี้แหละพอแล้วเพราะมันไม่มีอาการอื่นเราไม่ได้ปวดหัวเราไม่ได้เวียนหัวเราก็คิดว่าเอ้ยร่างกายเราต้องการแค่นี้พอเราพ่นยาหรือว่าเราอะไรเงี้ยเรารู้สึกเฮ้ยจมูกเรามันต้องได้เยอะกว่านั้นอะเราหายใจได้ลึกขึ้นหลังจากนั้นเราก็กลับไปหายใจน้อยๆเหมือนเดิมทีเนี้ยพอมาฝังเข็มอะอ๋อมันเป็นแบบนี้เองเหรอการหายใจแล้วมันเข้าไปได้ลึกมากอะเรารู้แล้วเฮ้ยปอดเรามันบรรจุได้เยอะขนาดนี้เหรอต้องรู้ด้วยตัวเองอะจริงๆเราอะฝังเข็มครั้งแรกมันก็รู้เลยนะเอาจริงนะอ๋อมันแบบนี้เองเหรอมันโล่งเหรออะไรอย่างเงี้ยลองดูค่ะ ฝังเข็มความเจ็บระดับ 0.1 จริงๆเพราะว่าฉีดวัคซีนอ่ะเราหลังจากฉีดปุ๊บอ่ะเราก็ยังจะต้องป่วยไปอีก2วันแล้วต้องเจ็บอ่ะสมมุติเราฉีดไข้หวัดใหญ่เราฉีดทุกปีใช่ป่ะคะเราอาจจะต้องเจ็บอยู่ตรงนั้นนะ2วันแต่ไอ้ฝังเข็มเนี่ยพูดก็ไม่เชื่อเอางี้แล้วกันคนไม่เชื่อเขาก็ไม่เชื่อใช่ป่ะมันอาจจะเจ็บในจุดที่เรามีอาการสมมติโดน20เข็มอย่างเงี้ยค่ะมันจะมีแค่เข็มเดียวอ่ะซึ่งมันเราปวดตรงนั้นมันก็เลยมีอาการเจ็บนิดนึงพอเขาถอนเข็มก็จบไม่ใช่เรื่องน่ากลัว มันก็เป็นทางเลือกของเราที่ว่าถ้าเราอยากจะอยู่กับเคมีก็รักษาทางเคมีแล้วมันก็เร็วอ่ะก็ได้ผลเร็วแต่ถ้าวันหนึ่งอ่ะเราคิดว่าพอแล้วกับเคมีเราอยากจะใช้ธรรมชาติช่วยก็อยากให้มาดูแลสุขภาพทางเลือกนะคะเพราะว่าเราไม่ต้องเติมเคมีเข้าร่างกายเรามันก็น่าจะช่วยเราให้เรามีอายุที่ยืนยาวขึ้นได้มันยังประคับประคองเราได้อ่ะก็คือเราก็ลดเคมีในชีวิตประจำวันลงสู้ๆ